สวัสดีครับน้องๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคุณครูอภิวัฒน์ใบบัว ในรายวิชาศิลปะศึกษา ในชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้เรียนกันไปแล้วในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง วาดทุกสิ่งใกล้ตัว น้องๆลองมองภาพที่คุณครูนำมาต่อไปนี้สิครับ แล้วลองเดาดูสิครับว่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรเอ่ย มีใครตอบได้ไหมครับ ถูกต้อง วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องงานปั้นนั่นเอง ลักษณะของงานปั้นนะครับ ก็เป็นงานทัศนศิลป์ที่สนุกสนานเพลิดเพลิน เพราะเราต้องใช้มือของเรานะครับ ในการขยำ บีบ ปะ คลึง และอาจมีการใช้อุปกรณ์ช่วยตกแต่งให้ผลงานการปั้นของเรานั้นมีความสวยงามมากขึ้น สำหรับวัสดุที่ใช้ในงานปั้นนะครับ ก็มีอยู่หลากหลายประเภทที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินเหนียว ดินน้ำมัน กระดาษผสมกาวลาเท็กซ์ ขี้เลื่อยผสมกาวแป้งเปียก ขี้ผึ้ง ปูนปลาสเตอร์ นำมาขยำ บีบ ปะ คลึง ให้เป็นรูปทรงต่างๆตามจินตนาการนะครับ และในบางครั้งเราอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ในงานปั้นอื่นๆนะครับ เข้ามาช่วยในงานปั้นของเราเพื่อให้ได้ผลงานที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ ซึ่งน้องๆสามารถศึกษาอุปกรณ์งานปั้นอื่นๆ ได้จากหนังสือเรียนหน้า สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า ได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูประเภทของงานปั้นกันนะครับ งานปั้นจัดเป็นงานทัศนศิลป์ประเภทงานประติมากรรม มีลักษณะเป็นสามมิติ ซึ่งมีทั้งความกว้าง ความยาว ความสูง และความหนา โดยงานปั้นนั้นนะครับ จะแบ่งออกเป็นสามประเภท ได้แก่ งานปั้นนูนต่ำ งานปั้นนูนสูง และงานปั้นแบบลอยตัวนะครับ งานปั้นนูนต่ำก็คือการปั้นรูปให้สูงขึ้นจากพื้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ตัวอย่างเช่น ลักษณะของภาพหรือข้อความที่ปรากฏบนเหรียญ เรามาดูตัวอย่างผลงานการปั้นนูนต่ำกันนะครับ งานปั้นนูนสูงมีลักษณะคล้ายกับงานปั้นนูนต่ำนะครับ เพียงแต่มีการปั้นรูปให้นูนสูงมากขึ้น จนมองเห็นด้านข้างของรูปที่นูนได้ชัดเจน และนี่ก็เป็นรูปตัวอย่างงานปั้นแบบนูนสูงนะครับ และสุดท้ายคืองานปั้นแบบลอยตัว งานปั้นแบบลอยตัวนะครับ คือการปั้นรูปให้มองเห็นได้ชัดเจนรอบด้านนะครับ เช่น การปั้นพระพุทธรูป การปั้นอนุสาวรีย์ต่างๆ เป็นต้นนะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างงานปั้นแบบลอยตัวนะครับ เป็นยังไงครับ น่ารักไหมเอ่ย สรุปงานปั้นก็คืองานทัศนศิลป์ที่เรานำเอาวัสดุต่างๆที่เราได้เรียนมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินน้ำมัน ดินเหนียว ขี้ผึ้ง มาผ่านการขยำ บีบ ปะ คลึง จนได้รูปทรงตามที่ผู้ปั้นต้องการนั่นเอง ซึ่งงานปั้นนะครับ ก็แบ่งออกเป็นสามประเภทก็คือ งานปั้นนูนต่ำ งานปั้นนูนสูง และงานปั้นแบบลอยตัวนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ เนื้อหาเรื่องงานปั้นของเราวันนี้ หวังว่าน้องๆจะได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานในบทเรียนครั้งนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ สัปดาห์หน้าเราจะกลับมาพบกันในเนื้อหาอะไรนั้น ฝากน้องๆติดตามไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูขอขอบคุณน้องๆที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย